สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunelune อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลันจะพาเพื่อนๆทุกคนไปตัดผมนะคะที่ร้าน Do Dream Hair ค่ะ เป็นร้านตัดผมสไตล์เกาหลีที่ค่อนข้างจะโด่งดังในโลกออนไลน์นะคะ อันนี้ก็คือสภาพผม before ของลันนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยาวมากแล้วก็ไม่เป็นทรงแล้วนะคะลันก็ save รูป reference มาบ้างแล้วแหละ ก็เดี๋ยวจะเอาไปให้ช่างดู แล้วก็จะปรึกษาช่างด้วยว่าโครงหน้าแบบลันหรือคนที่มีแก้มใหญ่ๆแบบลันเนี่ยควรจะตัดผมทรงไหนนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยแล้วกันค่ะ
Last Sunday felt it's over, it's all we get. Now your eyes are feeling.
พอมาถึงร้านนะคะ อาจารย์เกาหลีก็จะช่วยมาดูทรงผมให้ว่า ref ที่เรา save มาเนี่ยเหมาะกับเราไหม ตัดได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้นะคะ เขาก็จะช่วยดีไซน์ทรงผมให้เรานะคะ ว่าเราควรจะตัดทรงไหนอะไรยังไง พอได้ทรงผมแล้วเขาก็จะตัดผมให้เราก่อนนะคะ แล้วค่อยไปสระผมค่ะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะมาเก็บทรงผมให้อีกรอบนึงค่ะ
ไม่ช้า
ระหว่างไดร์ผมนะคะทางร้านก็มีบริการพาราฟินมือให้ด้วยค่ะ
แล้วก็ช่วยเรื่อง ข้อกระดูกตามนิ้วมือด้วยเพราะว่า
เขาก็จะให้เราเอามือจุ่มลงไปในน้ำร้อนหลายๆรอบนะ
แผ่นเนี้ยค่ะ มันเป็นแผ่นความร้อนเนาะ
ก็แปลกมากๆเลยเปิดโลกเรามากเลยค่ะ
ความร้อนจับมันทำให้ระบบไหลเวียนของเลือดค่ะ ที่ว่าปลายนิ้วมือค่ะไหลเวียนได้ดีขึ้น มันก็เลยทำให้เรา
เสร็จแล้วนะคะ พี่ช่างก็จะมาเซ็ตผมให้นะคะ พอเซ็ตผมเสร็จแล้วเนี่ย อาจารย์เกาหลีก็จะมาสอนวิธีเซ็ตผมเราค่ะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถเซ็ตเองได้ที่บ้านนะคะ โอเค ตอนนี้รันก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทรงผมที่ได้ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ สรุปรันก็ตัด slide layer ไปนะคะ แล้วเขาก็มีตัดด้านหน้าให้ด้วยทั้งสองฝั่งเลยนะ ตอนอยู่ที่ร้านเขาก็มีสอนเซ็ตผม แล้วก็มีแถมโลม้วนผมมาให้เราทำเองได้ด้วยที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะรันทั้ง สระตัดแล้วก็เซ็ตนะคะลันก็เสียหายไปเป็นเงินจำนวน 1,000 บาทนะคะ โดยช่างที่ลันตัดเนี่ยเป็นอาจารย์จากประเทศเกาหลีเลยนะคะ เขาก็ทั้งดีไซน์ทรงผมให้เราแล้วก็ให้คำแนะนำก็ถ้าใครที่สนใจอยากจะตัดผมนะคะ ก็แนะนำให้ direct message ไปจองก่อนนะคะ เพราะว่าลูกค้าเขาก็ค่อนข้างที่จะแน่นเลยแหละ โอเคลันก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาร้านทำผมอยู่นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วย subscribe ให้ลันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย